สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Blokees Kamen Rider Galaxy Version Vol.02 นะครับ โดยใน Volume นี้เนี่ยก็จะมาในธีมของไรเดอร์ที่เกี่ยวข้องกับความเร็วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเอ๊ะอยู่นิดนึงตรงที่โอเคคาบุโตะนี่เรารู้อยู่แล้ว Clock Up เนาะ Drive ก็เร็วอยู่แล้ว แต่ว่าไอตัวที่ดูจะเป็น main หลักของกล่องเนี่ย อย่างซีรีส์ Faiz เนี่ย มันเร็วแค่ร่าง Accel แต่เอามา 5 ตัวเลยนะ อันมีออเฟนอกหมาป่าของพระเอกใช่ไหม ของร่างจริงพระเอก แล้วก็ไคสะแล้วก็เดลต้าเนาะ ก็จะมี Faiz Accel นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู line up ของกล่องนี้ ก็จะมี Faiz นะครับ ร่างปกติ Faiz Accel ไคสะเดลต้า มีคาบุโตะ มี Drive มี Dark คาบุโตะ มีออเฟนอกหมาป่านะครับ แล้วก็ฮาร์ดที่เป็นตัวโกงจากเรื่อง Drive เนาะ แล้วก็ Secret กล่องนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นงานหยาบเลยทีเดียว เรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็คือ Faiz Blaster Mode นะครับ เอ้ย มันเรียกว่า Blaster Mode หรือเปล่านะ หรือ Blaster เฉยๆ ก็คือร่างสุดยอดของ Faiz นะครับ ก็เลย โอ้โหบล็อกนี้เนี่ยถ้าเปิดไม่เจอ Secret ก็ยังไงก็ต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญเนาะ ก็สำหรับบล็อกนี้ถ้าเกิดว่าเจอตัว Secret จะไม่ได้ Faiz ร่างพื้นฐานนะครับ ก็ดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอเค ก็มันก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมแกะกันเลยว่าเราจะได้ Secret ไหม สีของกล่องในงวดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมเปิดแล้วถ้าเจอไฟส์ไม่ว่าจะเป็นร่างพื้นฐานหรือว่าร่าง Secret ก็คือจะหยุดเลยแล้วเดี๋ยวไปต่อก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะครับ จะไม่เปิดทุกกล่องละเสียเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันก่อนนะก็จะเป็นไฟส์นะครับร่างปกติเนาะด้านข้างจะเป็นคาบุโตะนะครับพี่เทพเทนโดของเรา ด้านหลังแบบนี้ ด้านนี้นะครับ ก็สำหรับกล่องนี้ก็จะมีนี่ตัว Accel ก็จะมี part ตอน Rider Kick มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาวุธหลายตัวเลยบล็อกนี้ มาเริ่มกันที่กล่องแรกดูการ์ดกันเลย ตัวแรกที่ได้ก็คือการ์ดเอาการ์ดอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะการ์ดมันอยู่ไหนวะ เอ้ย ไม่มีการ์ด ขอการ์ดไว้ข้างในเหรอ รอบนี้งั้นต้องแกะซองเช็คด้วย การ์ดไว้ข้างในเฉย ซองแรกเจอเลยไหม ได้แก่ ดาร์คคาบุโตะนะครับ กล่องแรก มาลุ้นกันต่อว่าผมจะเจอกล่องไหน กล่องที่2ได้แก่ ไคสะโอเค ยังไม่มา กล่องที่3เดลต้านะครับ กล่องที่4นะครับ อะไรอ๋อพี่เทพ โอเคคาบุโตะ กล่องที่5ได้แก่ Faiz Excel ยัง กล่องที่ 6 นะครับ ดูซิจะมาไหม ได้แก่ Drive โอ้โหเว้ย กล่องที่ 7 น่าจะเหลือไรเดอร์คนสุดท้ายแล้วปะเพราะว่าร่างอัลเฟนอกกับฮาร์ด ยังไม่ออกนะครับ จะไปสุดเลยไหม กล่องที่ 7 นะ ฮาร์ดโอเค กล่องที่ 8 นะครับ ดูดิมันจะมาสุดท้ายเลยจริงๆไหม เราจะเจอ อันเฟนอก ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ จริง <laughs> โอ้โหแม่งมาสุดท้ายจริง โอ้ ติดกาวได้แบบ โหดร้ายมาก มากล่องสุดท้ายของจริง ดูดิว่า เล่นตัวขนาดนี้แล้ว จะมาไหมบลัสเตอร์ หรือมาแค่ร่าง ธรรมดา โอ้โห เดี๋ยว แกะยากซะด้วยนะ โอเค มา เดี๋ยวนะผม ได้แก เฮ้ยเชี่ยไปว้ายร่างธรรมดา ไม่บลัสเตอร์ไม่แตกนะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อ ตามเพิ่มทีหลัง โอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
A few moments later.
ประกอบเสร็จเรียบร้อยทั้ง 9 ตัวนะครับก็บล็อกนี้เนี่ยเรียกว่าไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นกล่องที่ 2 แล้วเราก็เลยมีประสบการณ์จากกล่องแรกมาแล้วนะครับก็ต่อสบายๆสนุกๆชิลๆเลยนะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกตัวที่ค่อนข้างติดขัดอะไรมากสุดก็น่าจะเป็นอันเฟนอกนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบไหนก็ดูไปเลยแล้วกันเนาะเริ่มที่ตัวนี้เลยมันก็จะมีแหลมๆมีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้อาจจะ หยิบจับได้ค่อนข้างลำบากนิดหน่อยมากกว่าตัวอื่นๆนะครับก็ประมาณนี้เหมือนเดิมงานหัวนี่ทำดีมากทุกตัวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวหลบไปก่อนมาไล่กันที่ไฟส์เลยนะครับเป็นซีรีส์ชูโรงของกล่องนี้เนาะก็เริ่มที่ไฟส์นะครับดาบก็ ประมาณนี้อันนี้พยายามจัดท่าให้มันเหมือนการ์ดที่มันแถมมานะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับผม ด้านหลัง ต่อไปไคสะแล้วกันนะไคสะนี่ในที่สุดผมก็เจอของหลุด QC นะครับตรงแขน มันจะมี วงแบบนี้นะครับเห็นไหมนะ ฝั่งนี้ไม่มี หายไปชิ้นหนึ่งหาแล้วไม่มีแน่นอนไม่มีมาจากตัวซองเลยนะครับผมไม่ได้ทำหายเองนะ โอเคก็ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ชิ้นสำคัญมากก็ปล่อยมันเราก็ไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับก็ได้มีตัวดาบ เท่มากเนี่ยไม่โฟกัส ต่อไปก็เป็นเดลต้าก่อนเนาะเดลต้ามามีปืนนะครับไม่มีไม่ได้แปลงร่างไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็เป็น Faiz Excel นะครับจัดท่าลำบากเหลือเกินถ้าเตรียมวิ่งกระโดด Rider Kick นะครับ ของตัว Faiz Excel ก็จะมี part Effect แถมมาให้ด้วยนะครับก็เวลาติดก็ถอดเท้าออกข้างหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นจอยเนาะก็เสียบแล้วก็เป็น เอาตัวขามาที่เป็นที่หนีบแล้วก็ action Rider Kick กาอากาศเอานะครับ ต่อไปเป็นซีรีส์พิเทพนะครับเริ่มที่คาบุโตะ ก็จะมีอาวุธมาให้นะครับ มานี้หัวสวยมาก ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ดาร์คคาบุโตะนะครับดาร์คคาบุโตะนี้ก็จะมี มือแบบพิเศษนะครับเป็นมือที่เป็น signature ของ พี่เทพเทนโด นะครับแถมมาให้อันนี้มือแบบปกติ มันก็มาแถมกับตัวดาร์คคาบุโตะแทนนะครับเพราะว่าตัวคาบุโตะมีอาวุธให้ก็เลยเอามือมาแถมให้ที่กล่องดาร์คคาบุโตะ นะครับ แล้วก็ต่อมา2ตัวสุดท้ายก็จะเป็นซีรีส์ Drive นะครับก็จะมี Drive นี่ ดูเห็นไหมหัวสวยมาก มันโฟกัส ที่ไฟ Excel แล้วลูก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Hard นะครับ นี่ อันนี้ก็ มีค่อนข้าง detail เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้แหลมๆมันเลยอย่างนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ต่อลำบากเหมือนตัว a f e n o p นะครับ โอเคก็นอกจาก part ของ Faiz Excel กับมือของคาบุโตะแล้วก็ในบล็อกนี้จะได้ตัวที่หนีบมา3อันนะครับจาก9กล่องผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาจากตัวไหนบ้างนะครับก็มี3อันแบบนี้ใครอยากเอาไปจัดแจงใส่ท่า action ยังไงก็ตามสะดวกนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะยังมีอยู่ไหมก็เอาไว้รอติดตามชมกันนะครับ